ฟังคำตอบแฟนคลับไบรท์ พิชญทัฬห์แต่งลุคนี้อ่านข่าวดีไหม แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ ไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุธพิธีกรรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ช่องสามอยู่กับผู้ชมจากรายการนี้มาเนิ่นนานด้วยความสามารถมากฝีมือการทำงานของเธอทำให้มีแฟนคลับทั้งรุ่น เล็กรุ่นใหญ่ชื่นชอบติดตามจำนวนมากนอกจากนี้เราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพสวยๆของเธอได้ที่อินสตาแกรม ไบรท์ ซี เอช สาม ที่ล่าสุดมาในลุคสาวสวยฉิวเปรี้ยวแซ่บที่ใครเห็นก็ต้องขยี้ตาร้อยรอบนึกว่าพลอยเชอร์มาน แต่งานนี้เธอตั้งแคปชั่นถามทุกคนว่าแต่งหน้าทำผมแบบนี้ไปอ่านข่าวคุณผู้ชมจะโอเคไหมคะ งานนี้แฟนคลับต่างเห็นตรงกันว่าดีเลิศแต่งเลยแล้วคุณล่ะคะมีความเห็นกันอย่างไรบ้างเอ่ย